สวัสดีครับผมปรีชามาวิยาครับ
สวัสดีครับผมยลยศทองฝางนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหน่วยทหารหน่วยหนึ่งแล้วปีนี้เราสองคนนั้นอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีจะต้องทำการตรวจเลือกทหารกันในปีนี้นะครับ
แล้วตอนนี้เราก็ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการตรวจเลือกเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลข้างในกันดีกว่าครับ
ไปไปเลยดีกว่า
ทำไมมันกว้างจังวะ
นั่นน่ะดิ แล้วเราจะไปหาข้อมูลจากใครเนี่ย
นั่นน่ะดิ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้รู้รู้นั่นปะพี่ทหารปะเราลองไปถามเขาดูปะ
ฮะ เออ ปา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  พี่สวัสดีครับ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  ครับขอบคุณมากครับ
มาทำอะไรกันนะครับ
อ๋อพอดีว่าพวกผมสองคนเนี่ยอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วแล้วจะต้องมีการตรวจเลือกทหารนะครับ จะต้องทำยังไงบ้างครับ
สำหรับขั้นตอนแรกนะครับเขาจะเรียกชื่อนะครับเพื่อตรวจบัตรประชาชนนะครับ และหลังจากนั้นนะครับจะส่งไปให้หมอตรวจร่างกายนะครับถ้าสมบูรณ์ดีนะครับเขาจะวัดขนาดร่างกายสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรขึ้นไปรอบอกเจ็ดสิบหกเซนติเมตรขึ้นไปถึงจะได้เป็นทหารแบบพวกพี่นะครับ
แล้ววันตรวจเลือกเนี่ยผมจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างครับ
สำหรับน้องอ่านะครับต้องเตรียมเอกสารไปก็คือที่สำคัญก็คือจะมีนะครับบัตรประชาชนหมายเรียกนะครับ แล้วก็สดเก้านะครับ อ่าส่วนถ้าน้องมีโรคประจำตัวเนี่ยนะครับให้น้องขอใบรับรองแพทย์มาด้วยนะครับแล้วก็อ่าอย่าลืมวุฒิการศึกษานะครับหากว่าน้องจะสมัครนะครับ
แล้วหุ่นอย่างผมเนี่ยเป็นทหารได้ไหมพี่
โอ้เป็นได้ดีขอแค่น้องมีอย่างเดียว น้องมีใจหรือเปล่า
ได้เดี๋ยวเจอกัน
พี่แล้วไอ้แง่งสีเหลืองๆที่แขนพี่นี่คืออะไร
อ๋อ อันนี้เขาเรียกบั้งครับ เป็นยศทางทหารนะครับสามบั้งเขาเรียกสิบเอกครับ
อ๋อแล้วถ้าผมอยากได้
อ๋ออยากได้แบบนี้ไหม สมัครเป็นพลทหารเลยวันตรวจเลือกทหารกองประจำการนะครับแจ้งความประสงค์ต่อเจ้าหน้าที่ในวันตรวจเลือกนะครับตอนเขาเรียกชื่อตามบัตรประชาชนครับพอเสร็จแล้วนะครับเขาจะไปให้เราตรวจร่างกายครับหากร่างกายเราสมบูรณ์ดีไม่มีโรคนะครับก็มาเป็นพลทหารนะครับจากนั้นพอเราเป็นพลทหารแล้วถ้าเรามีวุฒิม หก นะครับหรือว่าเทียบเท่าวุฒิม หก นะครับก็มีโควต้าไปเป็นนักเรียนนายสิบ นะครับรับจากโควต้าพลทหารกองประจำการนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณพวกพี่ๆทั้งสามคนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่มาให้ข้อมูลในการตรวจเลือกทหารปีนี้ ส่วนพี่จะมีข้อมูลอะไรฝากไปถึงน้องๆที่จะมาตรวจเลือกวันนี้ฝากได้เลยนะครับ
ครับพวกพี่ก็อยากจะฝากน้องๆนะครับว่าวันที่หนึ่งนะครับถึงวันที่ยี่สิบเมษายนนะครับอย่าลืมนะครับไปตรวจเลือกทหารกองประจำการตามหมายเรียกที่น้องได้รับด้วยครับ
ก็สำหรับน้องๆนะครับที่อยากเป็นเหมือนพวกพี่นะครับกองทัพบกยินดีต้อนรับครับก็เนี่ยครับพวกพี่สามคนก็ผ่านจากพลทหารมาก่อนครับ
ที่นี่มีทั้งสวัสดิการและความมั่นคงของชีวิตครับ
สำหรับท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อที่ด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ